คุณเคยตระหนักไหมว่าบางสิ่งที่เคยปลอบประโลมใจอย่างการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่ต้องรีบร้อน น่าหงุดหงิด หรือรู้สึกแปลกแยกอย่างน่าประหลาดใจ ลา ดิฉันแพทย์หญิงพิมลดา ศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะที่ได้รับการรับรอง และผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านสุขภาพของผู้ชาย ด้วยประสบการณ์ยาวนานในการช่วยเหลือชายสูงวัยให้คงไว้ ซึ่งความมีชีวิตชีวา ความใกล้ชิดสนิทสนม และความมั่นใจ สิ่งที่ทำให้ดิฉันตกใจมากที่สุดคือ ชายจำนวนมากที่อายุเกิน หกสิบ ปีกำลังทำข้อผิดพลาด เจ็ด อย่างเดียวกันโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นนิสัยที่บอนทำลายสุขภาพทางเพศของพวกเขาอย่างเงียบๆ เป็นพฤติกรรมที่เคยได้ผลเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ตอนนี้กลับสร้างผลเสียมากกว่าผลดีอย่างเงียบๆในวิดีโอนี้ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นอย่างชัดเจนว่าข้อผิดพลาดเหล่านั้นคืออะไร และจะแก้ไขได้อย่างไร คุณจะได้เรียนรู้วิธีฟื้น ฟูความไวต่อสัมผัส เพิ่มความสุข และเชื่อมต่อกับร่างกายของคุณอีกครั้งในรูปแบบที่เป็นประโยชน์ต่อคุณอย่างแท้จริงในวัยนี้ และอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะข้อผิดพลาดข้อที่ สี่ เป็นข้อที่ผู้ชายเกือบทุกคนมองข้ามทั้งๆที่มันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการทวงคืนความพึงพอใจที่คุณคิดว่าหายไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะลงลึกในรายละเอียด หากคุณยังไม่ได้กดติดตาม ดิฉันขอแนะนำให้คุณกดปุ่มนั้น และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ ที่ทำขึ้นเพื่อคุณโดยเฉพาะ หากคุณชอบวิดีโอนี้ พิมพ์หนึ่งในช่องความคิดเห็น แต่หากไม่ชอบ พิมพ์ ห้าศูนย์ เพื่อให้ดิฉันได้ทราบและนำไปปรับปรุงเนื้อหาให้ดีขึ้นสำหรับคุณ เรามาเริ่มกันที่หนึ่งในความเชื่อที่แพร่หลาย และทำให้เข้าใจผิดมากที่สุด ซึ่งยังคงส่งผลกระทบต่อชายสูงวัยในปัจจุบัน และเป็นไปได้ว่านี่คือสิ่งที่คุณเคยได้ยิน หรือกระทั่งเคยปฏิบัติ โดยไม่ได้ตั้งคำถามกับมัน ข้อผิดพลาดที่หนึ่งการเชื่อในตำนานการกักเก็บน้ำอสุจิชายสูงวัยจำนวนมากตกหลุมพรางความคิดที่ว่าการกลั้นการหลั่งจะช่วยเพิ่มพลังงานทำให้มีสมาธิดีขึ้น หรือแม้กระทั่งเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีรากฐานมาจากแนวคิดที่ล้าสมัย และวิทยาศาสตร์เทียมบนอินเทอร์เน็ต แม้ว่าจะมีหลักฐานบางอย่างที่ชี้ว่าการงดเว้นการหลั่งในระยะสั้นอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพียงชั่วคราวแต่ความจริงนั้นซับซ้อนและเป็นเรื่องของธรรมชาติมนุษย์มากกว่านั้น ร่างกายของคุณถูกออกแบบมาเพื่อการปลดปล่อยตามธรรมชาติ เมื่อคุณไประงับหน้าที่นั้นเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่สบายตัว ภาวะเลือดคั่งในอุ้งเชิงกราน อารมณ์แปรปรวน และสำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปีอาจเพิ่มความเสี่ยงของปัญหาต่อมลูกหมากได้ ซึ่งผลที่ตามมาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบาย แต่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาวะโดยรวมของคุณได้แพทย์ต่างเน้นย้ำว่าการหลั่งในระดับที่เหมาะสมและดีต่อสุขภาพนั้นมีประโยชน์ เพราะช่วยควบคุมสมดุลฮอร์โมน ส่งเสริมสุขภาพต่อมลูกหมากลดความตึงเครียดและยังช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นการอั้นไว้เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนๆด้วยความหวังว่าจะได้รับพลังวิเศษบางอย่างมักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามนั่นคือความหงุดหงิดความฉุนเฉียวและการตัดขาดจากความต้องการที่แท้จริงของร่างกายการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองไม่ใช่การพิสูจน์การควบคุมแต่เป็นการทำความเข้าใจจังหวะของร่างกายเขาหสัญญาณของมันและค้นหาสมดุลที่ดีต่อสุขภาพคิดเสียว่ามันไม่ใช่การตามใจแต่เป็นการบำรุงรักษาตนเองเช่นเดียวกับการยืดเส้นยืดสายหรือการหายใจลึกๆเมื่อทำอย่างมีสติมันสามารถทำให้คุณรู้สึกมั่นคงมีพลังและเชื่อมต่อกับตัวเองได้มากขึ้นแต่ถ้าคุณยังคงยึดติดกับความเชื่อที่ว่าการควบคุมเท่ากับความแข็งแกร่งอาจถึงเวลาที่ต้องถามตัวเองว่า ยังมีนิสัยล้าสมัยอะไรอีกบ้างที่กำลังจำกัดความสุขและสำรสภาพของคุณอย่างเงียบๆคุณอาจจะประหลาดใจกับข้อผิดพลาดข้อต่อไปเพราะเป็นข้อที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำซ้ำๆโดยไม่รู้ตัวตัว ข้อผิดพลาดที่สองการใช้ท่าจับและเทคนิคเดิมๆทุกครั้ง ความซ้ำซากจำเจออาจให้ความรู้สึกสบายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นนิสัยส่วนตัวที่ทำมานานหลายสิบปีแต่เมื่อพูดถึงการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองการใช้ท่าจับแรงกดและการเคลื่อนไหวแบบเดิมเป๊ะๆทุกครั้งอาจส่งผลเสียต่อคุณอย่างเงียบๆชายสูงวัยจำนวนมากยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยโดยไม่ตระหนักว่าความคาดเดาได้นี้สามารถนำไปสู่การสูญเสียความไวต่อความรู้สึกและอาจขัดขวางความสามารถในการมีความสุขกับคนรักได้ ร่างกายจะปรับตัวหากได้รับการกระตุ้นแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจะถูกวางเงื่อนไขให้ตอบสนองต่อรูปแบบนั้นๆเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้อาจทำให้รู้สึกสุขสมได้ยากขึ้นถึงจุดสุดยอดได้ยากขึ้นหรือจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะได้ยากขึ้นคุณอาจพบว่าตัวเองรู้สึกหงุดหงิดแปลกแยกหรือแม้กระทั่งตั้งคำถามกับความเป็นชายของตนเองทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งที่ร่างกายต้องการก็คือความหลากหลายเพื่อปลุกเร้าความรู้สึกขึ้นมาใหม่ ทางแก้นั้นง่ายกว่าที่คิดลองเปลี่ยนมือเปลี่ยนแรงกดปรับเปลี่ยนจังหวะทดลองการเคลื่อนไหวแบบใหม่ๆหรือแม้กระทั่งนำเครื่องมือที่ปลอดภัยและเหมาะสมมาใช้คุณไม่ได้กำลังละทิ้งสิ่งที่ได้ผลแต่คุณกำลังขยายประสบการณ์ของคุณมันคือการทำให้ระบบประสาทของคุณตื่นตัวและจิตใจของคุณจดจ่ออยู่กับปัจจุบันเหมือนกับที่กล้ามเนื้อของคุณจะแข็งแรงขึ้นเมื่อคุณท้าทายมันด้วยการออกกำลังกายแบบใหม่ๆความสุขของคุณก็จะเข้มข้นขึ้นเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองได้สำรวจความรู้สึกใหม่ๆนี่ไม่ใช่เรื่องของการหาของใหม่เพื่อความแปลกใหม่แต่เป็นการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและอนุญาตให้ตัวเองได้พัฒนาไปพร้อมกับมันคุณคู่ควรกับความสุขที่เติบโตไปพร้อมกับคุณ ไม่ใช่จางหายไปตามวัย แต่ยังมีข้อผิดพลาดอีกข้อที่พบได้บ่อยกว่าที่ผู้ชายส่วนใหญ่ตระหนัก ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ประสบการณ์หลายครั้งรู้สึกรีบร้อนและไม่น่าพอใจคุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังทำอยู่เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันต่อเลยค่ะ ข้อผิดพลาดที่ สาม การรีบเร่งให้เสร็จ ในวัยหนุ่มผู้ชายหลายคนเรียนรู้ที่จะสำเร็จความใคร่ให้เสร็จอย่างรวดเร็วจากความจำเป็น ความลับหรือความเคยชิน แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เคยเป็นการกระทำที่รีบร้อน อาจจะกลายเป็นรูปแบบที่ฝังรากลึก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหา การรีบเร่งให้เสร็จจะเปลี่ยนกิจกรรมนั้นให้กลายเป็นเรื่องกลไก เป็นสิ่งที่ตัดขาดจากความสุขที่แท้จริง มันกลายเป็นการปลดปล่อยมากกว่าความเพลิดเพลิน และสำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปี วิธีการที่รีบร้อนนี้อาจปล้นคุณไปจากความรู้สึกที่ลึกซึ้งและเติมเต็มยิ่งกว่า ซึ่งร่างกายของคุณยังคงสามารถสัมผัสได้อย่างเต็มที่ เมื่อคุณรีบร้อนร่างกายของคุณจะไม่มีเวลาสร้างอารมณ์อย่างค่อย เป็นค่อยไปจิตใจของคุณจะไม่อยู่กับปัจจุบันขณะ แต่กลับพุ่งตรงไปยังเส้นชัยโดยแทบไม่ได้สังเกตการเดินทางเลยเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้สามารถทำให้คุณรู้สึกด้านชา ทิ้งให้คุณรู้สึกไม่สมหวังหรือว่างเปล่าทางอารมณ์ในภายหลัง สิ่งที่เคยเป็นแหล่งของความเชื่อมโยง อาจเริ่มรู้สึกว่างเปล่า ในทางกลับกัน การชะลอความเร็วลงจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง มันให้พื้นที่แก่ร่างกายในการตื่นตัว เชิญชวนให้ระบบประสาทของคุณเข้ามา มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และช่วยให้จิตใจของคุณเชื่อมต่อกับทุกความรู้สึกอีกครั้ง การหายใจลึกๆ การสัมผัสอย่างตั้งใจ และการชะลอจังหวะสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่บำรุงและทรงพลังได้ ความสุขไม่ใช่แค่การถึงจุดสุดยอด แต่คือการอยู่กับปัจจุบันจังหวะ และความอยากรู้อยากเห็น การปฏิบัติต่อช่วงเวลานี้ว่าเป็นสิ่งที่มีความหมายแทนที่จะเป็นกิจวัตรจะทำให้คุณเริ่มรู้สึกมีชีวิตชีวา สมบูรณ์และสอดคล้องกับตัวเองมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของการใช้เวลานานขึ้นเพื่อที่จะนาน แต่เป็นการค้นพบสิ่งที่คุณอาจรีบร้อนข้ามไปมานานหลายปีอีกครั้ง แต่แม้การชะลอความเร็วลงก็ไม่อาจปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของคุณได้ หากคุณจดจ่ออยู่กับเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ข้อผิดพลาดข้อต่อไป อาจทำให้คุณประหลาดใจ เป็นสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามไปโดยสิ้นเชิง ข้อผิดพลาดที่ สี่ การละเลยส่วนอื่นๆของร่างกายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้ชายจำนวนมากถูกปรับทัศนคติ ให้จดจ่ออยู่กับอวัยวะเพศของตนเพียงอย่างเดียว ระหว่างการสำเร็จความใคร่ ราวกับว่านั่นคือแหล่งของความรู้สึกเพียงแห่งเดียวที่สำคัญ แต่ความจริงก็คือร่างกายของคุณเต็มไปด้วยปลายประสาทและโซนแห่งความสุข ซึ่งไม่ได้สำรวจแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของคุณได้อย่างสิ้นเชิง การจำกัดการกระตุ้นไว้เพียงบริเวณเดียวทำให้คุณพลาดช่วงกว้างของความรู้สึกทางกายและทางอารมณ์ที่ร่างกายของคุณยังคงสามารถมอบให้ได้อย่างเต็มที่แม้จะอายุเกิน หกสิบ ปีแล้วก็ตามต้นขาด้านในหน้าอกท้องน้อยลำคอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณฝีเย็บพริเนียมเป็นบริเวณที่สามารถเพิ่มอารมณ์และกระชับความเชื่อมโยงให้ลึกซึ้งขึ้นได้บริเวณเหล่านี้ไม่เพียงแต่มอบความไวต่อสัมผัสทางกายเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกอยู่กับปัจจุบันปรับตัวเข้ากับร่างกายได้ดีขึ้นและตระหนักรู้ถึงอารมณ์ของตนเองมากขึ้นในระหว่างประสบการณ์นั้น การสัมผัสอย่างอ่อนโยนการนวดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การตามใจแต่เป็นประตูสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ความสนใจกับร่างกายทั้งหมดยังช่วยให้หลุดพ้นจากกิจวัตรที่น่าเบื่อและสร้างประสบการณ์ที่เข้มข้นและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของการทดลองหรือทำอะไรแปลกๆแต่เป็นการให้เกียรติความซับซ้อนของร่างกายและอนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสกับมันอย่างเต็มที่คุณไม่ใช่เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งคุณคือระบบของความรู้สึกอารมณ์และการรับรู้ เมื่อคุณกระตุ้นทั้งหมดความรู้สึกพึงพอใจของคุณจะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ แต่แม้ว่าคุณจะสำรวจร่างกายส่วนอื่นๆมากขึ้นวิธีที่คุณเข้าถึงการสัมผัสก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ทั้งหมดและมีการมองข้ามที่พบบ่อยอยู่อย่างหนึ่งซึ่งกำลังลดทอนความสบายและความไวต่อความรู้สึกของผู้ชายนับไม่ถ้วนอย่างเงียบๆเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่กลับถูกละเลยบ่อยครั้งเรามาค้นพบมันกันต่อเลยค่ะข้อผิดพลาดที่ห้าการหลีกเลี่ยงการใช้สารหล่อลื่น เมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติในร่างกายเช่น ความชุ่มชื้นของผิวและความไวต่อสัมผัสที่ลดลงอาจทำให้การสัมผัสทางกายรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมแต่ผู้ชายจำนวนมากยังคงสำเร็จความใคร่โดยไม่ใช้สารหล่อลื่นใดๆซึ่งมักเกิดจากความเคยชินหรือความเชื่อว่าไม่จำเป็น ความจริงก็คือการหลีกเลี่ยงสารหล่อลื่นสามารถจำกัดความสบายและความสุขของคุณได้อย่างมากมันสามารถนำไปสู่การเสียดสีการระคายเคืองและแม้กระทั่งความเสียหายเล็กน้อยต่อผิวหนังในระดับจุลภาคซึ่งจะลดความไวต่อความรู้สึกเมื่อเวลาผ่านไปการใช้สารหล่อลื่นที่มีคุณภาพสามารถเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของคุณได้อย่างสิ้นเชิงมันช่วยให้การเคลื่อนไหวราบรื่นและอ่อนโยนขึ้นลดความเสี่ยงต่อความรู้สึกไม่สบายและเลียนแบบความรู้สึกของการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักได้ใกล้เคียงยิ่งขึ้น มันสามารถช่วยปลุกปลายประสาทที่อาจเงียบไปให้ตื่นขึ้นและสามารถยืดระยะเวลาและคุณภาพของความสุขของคุณได้และสำหรับผู้ชายที่อาจมีอาการข้อติดหรือความคล่องตัวของมือลดลงสารหล่อลื่นสามารถลดการใช้แรงและทำให้ประสบการณ์ง่ายและสนุกสนานยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรน่าอายในการใช้เครื่องมือที่สนับสนุนความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของร่างกาย เช่นเดียวกับที่เราสวมแว่นสายตาเพื่อมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น หรือสวมรองเท้าที่รองรับได้ดี เพื่อให้เคลื่อนไหวได้สะดวก สารหล่อลื่นก็เป็นเพียงการดูแลตนเองอีกรูปแบบหนึ่ง มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือสติปัญญา การยอมรับมันสามารถทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยง มีชีวิตชีวา และควบคุมสุขภาวะทางเพศของตนเองได้มากขึ้น แต่แม้จะมีเครื่องมือที่เหมาะสมแล้ว ผู้ชายจำนวนมากก็ยังคงถูกฉุดรั้งไว้ด้วย บางสิ่งที่ทรงพลังกว่าข้อจำกัดทางกายภาพ มันไม่ได้อยู่ในร่างกาย แต่อยู่ในจิตใจ และหากไม่ได้รับการแก้ไข มันสามารถบ่อนทำลายแม้กระทั่งความพยายามที่ตั้งใจที่สุด เพื่อความสุขได้อย่างเงียบๆ มันคืออะไรกันแน่ คุณกำลังจะได้รู้ ข้อผิดพลาดที่ หก ความรู้สึกละอายใจหรือรู้สึกผิดต่อการกระทำนั้นสำหรับผู้ชายจำนวนมากที่อายุเกิน หกสิบ ปี ความรู้สึกที่พวกเขามีต่อการสำเร็จความใคร่ด้วย ตนเองนั้นถูกหล่อหลอมมานานแล้ว บ่อยครั้งในสภาพแวดล้อมที่เรื่องเพศเป็นเรื่องต้องห้าม และการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องซ่อนเร้นหรือน่าละอาย แม้กระทั่งตอนนี้หลายสิบปีต่อมา ข้อความเงียบๆเหล่านั้นยังคงหลงเหลืออยู่ใต้พื้นผิว คุณอาจเข้าใจตามหลักเหตุผลว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นเรื่องปกติและดีต่อสุขภาพ แต่ก็ยังคงรู้สึกผิดแวบขึ้นมาในภายหลัง หรือรู้สึกว่าต้องเก็บเป็นความลับ และรีบทำให้เสร็จ ความตึงเครียดทางอารมณ์นี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อประสบการณ์ของคุณเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ โดยรวมที่คุณมีต่อร่างกายและเรื่องเพศของตนเองด้วย ความจริงก็คือนะ ไม่มีอะไรน่าละอายใจเลย ในการให้เวลากับตัวเอง ในความเป็นจริง เมื่อทำด้วยความตั้งใจและใส่ใจ การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง สามารถเป็นรูปแบบที่ทรงพลังของการสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ การบรรเทาความเครียด และแม้กระทั่งการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ มันเป็นช่วงเวลาของการเคารพตนเอง ไม่ใช่การตามใจ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นประจำในผู้สูงอายุ มีความเชื่อมโยงกับการนอนหลับที่ดีขึ้น อารมณ์ที่ดีขึ้น ลดความวิตกกังวล และความมั่นใจในตนเองที่มากขึ้น แต่ประโยชน์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่หากความรู้สึกผิดมาบดบังประสบการณ์การปล่อยวางความละอายใจเริ่มต้นด้วย การท้าทายว่าความเชื่อเก่าๆเหล่านั้นมาจากไหนมันเป็นของคุณเองจริงๆ หรือถูกสอนมาจากคนอื่น เมื่อคุณเริ่มมองการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ไม่ใช่ในฐานะนิสัยที่ต้องซ่อนเร้น แต่เป็นรูปแบบการดูแลตนเองที่เป็นธรรมชาติ และดีต่อสุขภาพ ทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนไป คุณสมควรที่จะรู้สึกสงบสบายใจ และภาคภูมิใจที่รู้ว่าคุณกำลังดูแลตัวเองในทางที่มีความหมาย ถึงกระนั้นอิสรภาพทางอารมณ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมการ ยังมีข้อผิดพลาดสุดท้ายที่มักถูกมองข้าม แต่สามารถจำกัดความสุขของคุณได้อย่างมาก เมื่อร่างกายของคุณยังคงเปลี่ยนแปลงไปตามวัย ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วย ซ้ำว่านี่เป็นทางเลือกจนกว่าจะได้ลอง และเมื่อพวกเขาทำทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป ข้อผิดพลาดที่ เจ็ด การละเลยเครื่องมือและอุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาสำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปี เมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามวัย ผู้ชายจำนวนมากประสบกับการเปลี่ยนแปลงในด้านความไวต่อสัมผัส ความคล่องแคล่ว และความทนทาน แต่ถึงแม้จะมีการพัฒนาตามธรรมชาตินี้ พวกเขาก็มักจะยังคงใช้วิธีการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง แบบเดิมๆที่ใช้มานานหลายสิบปี โดยไม่ได้พิจารณาว่าปัจจุบันมีเครื่องมือที่ออกแบบมา โดยเฉพาะเพื่อสนับสนุนและเพิ่มพูนประสบการณ์ของพวกเขาไม่ว่าจะด้วยความหยิ่งในศักดิรี ความรู้สึกไม่สบายใจ หรือเพียงเพราะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง การละเลยทรัพยากรเหล่านี้อาจหมายถึงการพลาดความสบายที่ลึกซึ้งขึ้น การเคลื่อนไหวที่ง่ายขึ้น และแม้กระทั่งความรู้สึกที่รุนแรงขึ้น มีเครื่องมือสมัยใหม่นับไม่ถ้วนที่สร้างขึ้น โดยคำนึงถึงชายสูงวัย ไม่ว่าจะเป็นปลอกซิลิโคนแบบนุ่มที่เลียนแบบการสัมผัสตามธรรมชาติ การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่รองรับข้อต่อที่ติดขัด และเครื่องนวดที่อ่อนโยน ซึ่งกระตุ้นบริเวณที่คุณอาจไม่เคยสำรวจมาก่อน ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อแทนที่การสัมผัสหรือความเป็นชายของคุณ แต่มีไว้เพื่อเพิ่มพูนการเชื่อมต่อของคุณกับร่างกาย และปรับตัวอย่างชาญฉลาดต่อการเปลี่ยนแปลงของมันเช่นเดียวกับที่คุณใช้แว่นอ่านหนังสือโดยไม่ลังเล หรือลงทุนซื้อรองเท้าที่ดีขึ้น เพื่อรองรับข้อต่อ การใช้อุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาอย่างดี เพื่อการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองก็เป็นการดูแลตนเองอย่างชาญฉลาดเช่นกัน ความจริงก็คือคุณไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวตนทางเพศไปตามวัย แต่มันวิวัฒนาการไป การยอมรับเครื่องมือที่สร้างขึ้นสำหรับช่วงวัยของคุณจะช่วยให้คุณสำรวจความสุขในรูปแบบที่เติมเต็มมากขึ้น ใช้ความพยายามน้อยลง และสอดคล้องกับความต้องการในปัจจุบันของคุณมากขึ้น คุณอาจค้นพบความรู้สึกใหม่ๆ ที่จุดประกายความอยากรู้อยากเห็น และพลังชีวิตที่คุณคิดว่าหายไปนานแล้วก็ได้แต่เครื่องมือและเทคนิคเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของคุณอย่างแท้จริง คือทัศนคติที่คุณนำเข้ามา และเมื่อคุณเริ่มนำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบกัน สิ่งที่น่าทึ่งก็เริ่มเกิดขึ้น ทัศนคติใหม่ และแนวทางที่สมบูรณ์แบบต่อการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถทำได้ในวัยนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพ แต่เป็นเรื่องของจิตใจด้วย เมื่อคุณก้าวผ่านวัย หกสิบ ปีขึ้นไป การยอมรับทัศนคติใหม่เกี่ยวกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง สามารถนำไปสู่การเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง และคุ้มค่ากับร่างกายของคุณมากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของความเคยชิน ความลับหรือสมรรถภาพอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของการเคารพตนเอง ความอยากรู้อยากเห็น ตาแต่คานคาตาน และการให้เกียรติคนที่เป็นคุณในวันนี้ไม่ใช่คนที่คุณเคยเป็นเมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อคุณปล่อยวางตำนานเก่าๆความละอายใจและเทคนิคที่ล้าสมัยคุณจะเปิดประตูสู่ประสบการณ์ที่สามารถบำรุงฟื้นฟูและแม้กระทั่งเยียวยาได้การนำความหลากหลายมาสู่เทคนิคของคุณการชะลอความเร็วลงเพื่อสัมผัสกับแต่ละช่วงเวลาอย่างแท้จริงการสำรวจร่างกายทั้งหมดของคุณและการใช้เครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของคุณจะทำให้คุณเริ่มสัมผัสกับความสุขในรูปแบบที่มีความหมายและน่าพึงพอใจมากขึ้น คุณไม่ได้กำลังไล่ตามการปลดปล่อยเพียงอย่างเดียวแต่คุณกำลังสร้างการเชื่อมต่อและเมื่อคุณจับคู่การปรับเปลี่ยนทางกายภาพเหล่านี้กับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ โดยเปลี่ยนกรอบความคิดเรื่องการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองให้เป็นการดูแลตนเองแทนที่จะเป็นการตามใจ คุณจะปลดล็อกส่วนหนึ่งของตัวเองที่อาจเงียบหายไปนานหลายปีคุณจะได้รับความมั่นใจพลังชีวิตและความรู้สึกเป็นเจ้าของสุขภาวะทางเพศของคุณกลับคืนมานี่ไม่ใช่แค่เรื่องเพศแต่เป็นเรื่องของสุขภาพความสงบทางใจและความใกล้ชิดกับตัวเองตลอดชีวิตแนวทางที่สมบูรณ์แบบหมายถึงการตระหนักว่าความต้องการของคุณเป็นสิ่งที่ถูกต้องความปรารถนาของคุณดีต่อสุขภาพ และเวลาอยู่ตามลำพังของคุณก็มีความสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆในสุขภาวะของคุณคุณไม่ได้แก่เกินไปสำหรับการเติบโตการค้นพบหรือความพึงพอใจในความเป็นจริงคุณอาจกำลังก้าวเข้าสู่ที่เชื่อมโยงและตั้งใจที่สุดในชีวิตของคุณและมันเริ่มต้นจากวิธีที่คุณปฏิบัติต่อตัวเองในยามที่ไม่มีใครมองบทสรุปการทวงคืนความสุขความมั่นใจและการเคารพตัวเองการก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ เจ็ดสิบ ปีหรือมากกว่านั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดของตัวตนทางเพศของคุณแต่เป็นคำเชิญให้คุณนิยามมันขึ้นมาใหม่ด้วยความชัดเจนสติปัญญาและความเมตตาที่มากขึ้นสำหรับผู้ชายหลายคนวัยที่เพิ่มขึ้นนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆในด้านพลังงานความไวต่อความรู้สึกและจังหวะทางอารมณ์แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นไม่ได้ส่งสัญญาณถึงการสูญเสียความเป็นชายความสามารถในการรู้สึกหรือสิทธิ์ในการสัมผัสกับความสุขในความเป็นจริงหากเข้าหาด้วยความซื่อสัตย์และใส่ใจ ช่วงชีวิตนี้สามารถกลายเป็นหนึ่งในบทที่สมบูรณ์และน่าพึงพอใจที่สุดที่คุณเคยมีมาความจริงก็คือการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองหลังอายุ หกสิบ ปีไม่ใช่การกระทำแบบเด็กๆไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบร้อนละเลยหรือรู้สึกอับอายแต่มันเป็นการกระทำเพื่อการบำรุงรักษาเพื่อการเชื่อมโยงเพื่อการให้เกียรติร่างกายที่แบกรับคุณมานานหลายทศวรรษ มันคือรูปแบบหนึ่งของการเคารพตนเองอย่างแท้จริงและหากทำอย่างมีสติมันสามารถฟื้นฟูได้ไม่เพียงแต่ความสุขทางกาย แต่ยังรวมถึงความรู้สึกใกล้ชิดทางอารมณ์กับตัวเองที่ได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่ด้วยป่า ตลอดการสนทนานี้เราได้สำรวจข้อผิดพลาดทั่วไป เจ็ด ประการที่ค่อยๆ สูบฉีดความสุขและพลังชีวิตไปจากประสบการณ์ส่วนตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดกับตำนานการกักเก็บน้ำอสุจิ การใช้เทคนิคซ้ำๆ การรีบร้อนให้เสร็จ การละเลยร่างกายทั้งหมดของคุณ การไม่ใช้สารหล่อลื่น การแบกกลับความละอายใจเก่าๆ และการหลีกเลี่ยงเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ที่สร้างขึ้นสำหรับความต้องการในปัจจุบันของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นสัญญาณของความคิดที่ล้าสมัย ซึ่งอาจไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวตนที่คุณเป็นอีกต่อไป แต่ตอนนี้คุณมีความรู้แล้ว คุณได้เห็นแล้วว่าการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ในแนวทาง เช่นการชะลอความเร็วลง การสำรวจร่างกายของคุณมากขึ้น หรือแม้แต่เพียงแค่การปล่อยวางการตัดสิน สามารถสร้างความแตกต่างอย่างลึกซึ้งได้อย่างไร นี่ไม่ใช่เรื่องของการทำให้ดีขึ้นแต่เป็นการรู้สึกให้มากขึ้น มันคือการทวงคืนความเป็นเจ้าของเหนือประสบการณ์ของคุณในโลกที่มักจะบอกให้ชายสูงวัยค่อยๆ เลือนหายไปในเงามืด ขอพูดให้ชัดเจนว่า ความปรารถนาของคุณในการเชื่อมโยง ความใกล้ชิดและความสุข ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องโตเกินกว่าจะมีได้ แต่เป็นสิ่งที่จะต้องเติบโตไปพร้อมกับมัน ร่างกายของคุณอาจเปลี่ยนไป แต่มันไม่ได้สรอยคุณ มันเพียงแค่เรียกร้องการรับรู้ในระดับใหม่ การเคารพในรูปแบบใหม่ตันท่านขั้นคันนไตของคุณอาจเปลี่ยนไป และเมื่อคุณตอบรับการเรียกร้องนั้นด้วยความเปิดใจแทนที่จะเป็นการต่อต้าน คุณจะก้าวเข้าสู่เวอร์ชันของความเป็นชายที่เป็นได้ทั้งผู้ใหญ่และเปี่ยมด้วยพลัง การทวงคืนความสุขของคุณยังหมายถึงการทวงคืนความมั่นใจของคุณด้วย ชายจำนวนมากที่อายุเกิน หกสิบ ปี แบกกับความสงสัยเงียบๆเกี่ยวกับสมรสภาพ การทำงานและคุณค่า แต่คุณค่าของคุณไม่เคยผูกติดอยู่กับความเร็วที่คุณถึงจุดสุดยอด หรือความแข็งแกร่งของการแข็งตัวของอวัยวะเพศ คุณค่าของคุณอยู่ที่การมีอยู่ของคุณ การดูแลเอาใจใส่ของคุณ ความเต็มใจที่จะรับฟังร่างกายของคุณแทนที่จะต่อสู้กับมัน เมื่อคุณปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพในศักดิ์ศรี คุณกำลังส่งข้อความที่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่ถึงตัวคุณเอง แต่ถึงโลกภายนอกด้วยว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ ฉันยังมีความหมาย ฉันยังสมควรที่จะรู้สึกมีชีวิตชีวา และความรู้สึกมีศักดิ์ศรีนั้นขยายไปไกลกว่าห้องนอน มันปรากฏในท่าทีของคุณ ในความสัมพันธ์ของคุณ ในความปลอดโปร่งทางความคิดของคุณ และแม้กระทั่งในการนอนหลับของคุณ ผู้ชายที่เข้าหาการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอย่างมีสติมักจะพบประโยชน์ที่ไม่คาดคิด ความเครียดน้อยลง มีสมาธิมากขึ้น อารมณ์ดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น และแม้กระทั่งความพึงพอใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับคู่ของตน ทำไม เพราะพวกเขาไม่ได้รีบร้อนหรือซ่อนเร้นอีกต่อไป พวกเขาได้หลอมรวมเรื่องเพศของตนเข้ากับภาพ รวมทั้งหมดของตัวตนของพวกเขา นั่นคือความหมายที่แท้จริงของการทวงคืนการเคารพตนเอง มันไม่ใช่การพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับร่างกาย และความจริงของคุณเป็นการสร้างพื้นที่ที่ความละอายใจไม่มีอำนาจอีกต่อไป ที่ตำนานเก่าๆไม่ได้มากำหนดการกระทำของคุณ และที่ความต้องการของคุณถูกมองว่าถูกต้องไม่ใช่การตามใจ ดังนั้นนี่คือคำเชิญของคุณ เริ่มต้นใหม่ปล่อยวางความเชื่อที่ล้าสมัย ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณอีกต่อไป อนุญาตให้ตัวเองได้สำรวจ เรียนรู้ และเพลิดเพลิน ลงทุนในเครื่องมือที่สนับสนุนความสบายของคุณ อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องขอโทษ เข้าหาการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ไม่ใช่ในฐานะนิสัยที่ต้องซ่อนเร้น แต่เป็นการปฏิบัติที่ต้องให้เกียรติคุณใช้เวลาหลายสิบปีในการดูแลผู้อื่น ทำตามความรับผิดชอบ ตอบสนองความคาดหวัง ตอนนี้ถึงเวลาที่จะหันความใส่ใจนั้นเข้ามาสู่ภายใน ไม่ใช่เพื่อความเห็นแก่ตัว แต่เพื่อจิตวิญญาณ เพราะเมื่อคุณปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความตั้งใจเช่นนี้ ทุกสิ่งรอบตัวคุณจะเปลี่ยนไป ความมั่นใจของคุณ พลังงานของคุณ ความสุขของคุณไม่มีวันหมดอายุสำหรับสุขภาวะทางเพศ ไม่มีบทสุดท้ายที่ความสุขจะไม่มีอยู่อีกต่อไป เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป และคุณคือผู้กุมปากกา ไม่ว่าคุณจะกำลังค้นพบความรู้สึกที่คุณคิดว่าสูญเสียไปอีกครั้ง หรือสำรวจส่วนต่างๆของตัวเองที่คุณไม่เคยรู้จักอย่างแท้จริง ทุกช่วงเวลาที่คุณใช้ในการเชื่อมต่ออย่างซื่อสัตย์กับร่างกายของคุณ คืออย่างก้าวไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ และเป็นอิสระยิ่งขึ้นดังนั้นจงถามตัวเอง ไม่ใช่ว่าคุณสูญเสียอะไรไป แต่คุณยังต้องได้รับอะไรอีกบ้าง เพราะความจริงก็คือ คุณไม่ได้เลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณไปแล้ว แต่คุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ลึกซึ้งกว่า ที่อย่างรากฐานอยู่กับการมีอยู่ ไม่ใช่สมรรถภาพอยู่กับความลึกซึ้ง ไม่ใช่ความเร็ว อยู่กับการเคารพบูชา ไม่ใช่ความละอายใจความสุขของคุณเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ความมั่นใจของคุณเป็นของคุณที่จะทวงคืน และการเคารพตนเองของคุณ หากคุณเลือกที่จะปลูกฝัง มันจะแข็งแกร่งขึ้นในทุกย่างก้าวที่มีสติที่คุณเดิน ตอนนี้ก้าวเดินไปเถอะค่ะ คุณคู่ควรกับมัน